สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมนะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสปปลาวและพี่น้องทางเวียดนาม และยุโรปและหลายๆประเทศนะครับพี่น้องที่รับชมทางช่องผมอยู่ทั้งในประเทศด้วยนะพี่น้อง วันนี้ไม่มีอะไรมากครับพี่น้อง เห็นเขากำลังเป็นกระแสเทรนแรงผมก็เลยจะจะลองมั่งครับ ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง นี่นี่ไม่ได้โฆษณาหรือไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะพี่น้องแต่อยากเอามาแนะนำ มันออกใหม่พี่น้องอยากจะรู้ว่ามันเป็นรสชาติยังไงมันเป็นยังไงมันมันเหมือนเส้นทาโร่ ที่เป็นขนมไหม เขาบอกก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาพี่น้อง รสต้มยำกุ้ง น้ำข้นอ่าเรามาลองดูพี่น้องมีโปรตีน เนี่ยเขาเขียนไว้นะพี่น้อง มีวิธีทำวิธีอะไรเรียบร้อยพี่น้องฝั่งข้างหลังนะครับเนี่ยเขาจะบอกวิธีทำหนึ่งสองสามสี่อะไรอยู่เนี่ย นะครับพี่น้อง เอาวันนี้จะลองเลยพี่น้องพอดีผมเตรียม น้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้น้ำคลุกคลิกเห็นว่าน้ำคลุกคลิกมาลองเลยพี่น้อง อืม มันก็เหมือนเส้นทาโร่พี่น้องเนี่ย เหมือนเส้นทาโร่เลยพี่น้องครับเนี่ยเหมือนขนมทาโร่ แต่มันจะแห้งกว่าพี่น้องลองชิมดูว่า รสชาติไม่มีนะพี่น้อง เออมีเก็บนิดๆมันก็เหมือนเส้นทาโร่เลยพี่น้อง แต่มันจะเหนียวกว่า มาแล้วเรามาลองดูเลยพี่น้อง มันจะมีอะไรบ้างอันนี้ อ๋อมีเครื่องปรุงพี่น้อง ก็เหมือนเครื่องปรุงมาม่าเลยพี่น้องเนี่ย เหมือนเครื่องปรุงมาม่าเลย มีอะไรบ้าง เหมือนเลยพี่น้องมีผงมีพวกผักแห้งผักอบกรอบ เดี๋ยว จะใส่ไปพร้อมกันเลยนะพี่น้องอันนี้ นี่พี่น้อง เนี่ยเป็นผงปรุงเหมือนมาม่าเลยพี่น้องเนี่ย เหมือนมาม่าเลยครับเหมือนมาม่าเลย อันนี้ก็น่าจะเป็น กระเทียมเจียวหรืออะไรสักอย่างพี่น้องเนี่ยเหมือนมาม่าแหละเออเนี่ยกระเทียมเจียว หอมพี่น้องหอมดี ใส่น้ำพริกพี่น้อง ประมาณนี้นะพี่น้องเราจะใส่น้ำคลุกคลิกดูก่อน เนี่ยพอโดนน้ำร้อนแล้วมันก็นิ่มไปเลยนะพี่น้องเนี่ย เส้นนิ่มไปเลย เออเนี่ย มันออกมาใหม่นะพี่น้องเนี่ยลองลองไปหาดู แต่ช่วงนี้จะหายากนิดนึง มันจะมีตามห้าง ห้างใหญ่ๆพี่น้อง ตามนี้ไม่ค่อยมี มันจะมีตาม โลตัสตามแมคโครอะไรอย่างเงี้ย ลองไปหามันชิมดูพี่น้อง น้ำคลุกคลิกน้ำคลุกคลิกเนี่ย ครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวลองลองชิมน้ำดูพี่น้อง อืมเหมือนมาม่าพี่น้อง เหมือนมาม่ารสต้มยำพี่น้อง เปรี้ยว เปรี้ยวหวานก็โอเคอยู่พี่น้อง มันจะมีหลายรสนะพี่น้องมีรส ไอ้เย็นตาโฟด้วยผมไม่ได้เอามา เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าวันหน้าจะลองเอาเย็นตาโฟมาลองดูพี่น้อง ก็โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวลองลองชิมเส้น มันไม่เยอะหรอกพี่น้องนิดเดียว ถ้ากินจริงๆก็ไม่กี่คำหรอกพี่น้องเดี๋ยวลองชิมดูก่อน เส้นมันจะจะเหนียวกว่า ไอ้ที่เป็นขนมทาโร่พี่น้อง แล้วมันจะได้กินปลา ว่า เส้นนี้ก็ทำจากเนื้อปลาจริง เนื้อปลา มันได้กินปลาเยอะพี่น้อง เส้นมันจะเหนียวกว่าที่เป็นขนม ก็โอเคพี่น้องก็โอเคอยู่ก็ถือว่าระดับหนึ่ง ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าไปเพิ่มพวก ผักสด หรือลูกชิ้นหรือเนื้อน่าจะโอเคหรือกุ้งอย่างเงี้ยพี่น้อง น่าจะโอเคอยู่ ลองลองไปหาดูนะพี่น้อง ไปหาลองดูนะพี่น้องโอเคอยู่ครับ สำหรับ ทำน้ำขลุกขลิกนะพี่น้อง ครับ ถ้าไปเพิ่มเนื้อเพิ่มกุ้ง เพิ่มผักสดผักบุ้งอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะโอเคขึ้นวันนี้ มันล้วนๆลองมาชิมดูก็โอเคพี่น้อง ไม่ได้โฆษณานะพี่น้องนี่คือไปเห็นมา ก็อยากเอามาลองแนะนำลองดูแต่จะหายากนิดนึงเพราะของเพิ่งออกมาใหม่พี่น้อง ไงก็ลองดู เอาพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ ของใหม่มาแนะนำไม่ได้ค่าโฆษณาเลยพี่น้องนี่ผมไม่ได้ค่าโฆษณาเลย เพียงแต่ผมไปเจอมาเลยมาแนะนำ ว่าตัวเนี้ยเขาออกมาใหม่แล้วนะ มันจะที่ผมเห็นนะมันจะมีรสต้มยำกุ้งกับ เย็นตาโฟพี่น้องแต่พอดีผม ไม่ได้เอาเย็นตาโฟมา ลองชิมดู เดี๋ยวคราวหน้าจะลองเอาเย็นตาโฟมาลองชิมดูพี่น้อง ถ้ามันไม่ขาดตลาดก็ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมก็จะลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ